สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้พามาชมยาริสเข้าใหม่อีกแล้วคันนี้เป็นเจ้า Toyota YarisAtive หนึ่งจุดสอง ตัว Smart นะคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เลยกับเลขไมล์ใช้งานเพียง สองหมื่น กับอีก แปดสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะภายในเบาะหนังเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction นะครับระบบแจ้งเตือนก่อนการชนมีนะครับเกียร์ออโต้ครบหน้าจอแบบ touch screen มีกล้องมองหลังเซ็นเซอร์ด้านหน้าเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีมาให้ครบกุญแจสำรองสองดอกครบๆเลยคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวสภาพป้ายแดงกับราคาเสนอขายนะครับคันนี้เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นใครสนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมดูคลิปนี้ให้จบนะครับห้ามพลาดเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อปรถมือสองเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับวันนี้พามาอัปเดตรถเข้ามาอีกแล้วสำหรับเจ้าคันนี้เลยเป็นเจ้า Toyota YarisAtive นะคันนี้ หนึ่งจุดสอง ตัว Smart ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับคันนี้กับเลขไมล์ใช้งานเพียง สองหมื่นแปดสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับกุญแจสำรองสองดอกครบนะคันนี้สีเทาดำนะแล้วก็คันนี้นะครับสวยน่าใช้เป็นตัวรุ่นย่อยตัว Smart นะครับสำหรับตัวรุ่นย่อยสำหรับโฉมนี้ก็จะมีตั้งแต่ตัวสปอร์ตตัว Smart แล้วก็ตัวพรีเมียมแล้วก็พรีเมียม luxury นะครับคันนี้ก็ถือว่าได้ราคาดีนะครับคันนี้ไมล์ สองหมื่น เท่านั้นกับราคาเสนอขายเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเป็นไงโครงสร้าง body ตัวรถเป็นไงเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมในคลิปนี้กันนะครับนะสำหรับตัวที่ตัวรถด้านหน้ากันก่อนนะตัวรถนะได้มาเป็นสีเทาด้วยสำหรับตัวนี้สำหรับตอนนี้นะที่ใครอยากได้เป็นตัว YarisAtive โฉมนี้ผมมีตั้งแต่ตัวสปอร์ตตัว Smart แบบนี้แล้วก็ตัวพรีเมียมพรีเมียม luxury เลยนะครับราคาตัวพรีเมียม luxury ก็อยู่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไมล์ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น เหมือนกันนะครับตัวท็อปท็อปสุดๆแบบนี้หรือใครอยากได้ตัว Smart แบบนี้ก็ถือว่าออปชั่นมาครบแน่นอนนะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวผมพารับชมตัวไฟด้านหน้านะครับสำหรับตัวนี้ก็ได้มาเป็นแบบไฟหน้า แอล อี ดี แล้วนะครับเป็นโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้สองตำแหน่งเหมือนกันนะครับตัวป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับหนึ่งห้าห้าสองนะครับผมรับประกันโครงสร้างให้ไม่มีประวัติชนหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ารถกอไม้มานะครับกุญแจจะได้มาเป็นตัวกุญแจ keyless แบบนี้นะครับสวยมากนะมีกุญแจสองดอกนะคันนี้สามารถเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าจัดเต็มนะครับตัวด้านล้อแม็กนะพามาดูกันสำหรับตัวนี้ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตัวสปอร์ตก็เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงาแล้วเหมือนกันเป็นแม็กขอบสิบหกนิ้วคันนี้ยางปียี่สิบสามเลยนะครับก็ถือว่าใช้งานมาแค่ สองหมื่น โลเป็นยางเดิมติดรถนะครับใช้งานมาแค่ สองหมื่น โลเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับเรื่องยงเรื่องยางนะครับถ้าเริ่มแตกลายงาหรือว่าดอกเริ่มไม่มีเราก็เปลี่ยนให้ฟรีสี่เส้นนะครับเหลี่ยมสันตัวรถสภาพสมบูรณ์นะเดี๋ยวเราขัดได้ตัวนี้นะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับรถเพิ่งเข้ามาจอดเลยนะครับเดี๋ยวเราขัดสีเคลือบสีถือว่าหล่อแน่คันนี้นะครับนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับมีไฟไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ในตัวด้วยนะครับถือว่าสวยเลยคันนี้ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันคิ้วกันสาดครบครบเมื่อเปิดจะได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อม Smart Entry นะครับเดี๋ยวพารับชมด้านภายในกัน สำหรับตัวภายในนะครับนะคันนี้ก็ถือว่าติดฟิล์มมืดมากนะครับนะตัว Smart นะจะได้มาเป็นตัวเบาะหนังแล้วนะตรงกลางจะเป็นผ้านะครับก็ถือว่านั่งไม่ร้อนนะครับตัวนี้นะครับให้ดูกันถ้าเป็นตัวสปอร์ตนะตัวเริ่มต้นตัวสปอร์ตจะเป็นเบาะผ้าอยู่ตัวนี้เป็นตัว Smart แล้วจะเป็นเบาะหนังนะครับตัวพวงมาลัยเหมือนกันนะคันนี้ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแล้วนะครับมาพร้อม multifunction เป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ สองหมื่นแปดสิบสี่ โลนะครับนี่เดี๋ยวเราเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้อยู่แล้วนะครับนะหน้าจอตัวนี้ก็มีตัวระบบนะครับแจ้งเตือนออกนอกเลนให้ด้วยนะครับก็ถือว่าจัดเต็มนะตัว Smart ก็ออปชั่นมาครบเหมือนกันนะมีระบบแจ้งเตือนก่อนการชน Park Sensing Off Run แล้วก็โหมดการล้อลื่นไถลนะภายในคอนโซลตรงนี้ก็จะได้มาเป็นหนัง นะครับออกสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะครับหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ touch screen แล้วสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยมีกล้องมองหลังนะครับตัวนี้ ตัวสปอร์ตก็มีนะกล้องมองหลังแต่ตัวสปอร์ตจะไม่มีพวกตัวระบบแจ้งเตือนก่อนการชนอะไรพวกนี้นะครับนะมีเส้นกะระยะเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้ตัวนี้ นะครับ push start อยู่ตรงนี้นะครับตัวแอร์นะครับสามารถปรับ อุณหภูมิได้ตรงนี้เลยแล้วก็ปรับความเย็นตรงนี้ได้นะครับนี่ปรับความเย็นคำว่า cool ตรงนี้ได้นะครับ นี่สวยมากนะมีรูเสียบ ยู เอส บี สองตำแหน่งตรงนี้นะครับนะแล้วก็รูเสียบ power outlet ตรงนี้นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับนะถือว่าสวยตัวนี้เป็นเบรกมือแบบ manual อยู่ถ้าเป็นตัว พรีเมียมหรือว่า Premium Luxury นะถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้านะแต่ถ้าตัว Premium Luxury เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วแต่ตัวพรีเมียมไม่แน่ใจนะครับติดตั้งกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าตรงนี้นะครับไว้จับ สำหรับรถคันหน้านะครับภายในก็สวยนะคันนี้นะครับภาษีพรบต่อให้ครบนะแล้วก็พวกเอกสารอะไรเรามีให้ครบนะครับไม่ต้องห่วงใครอยากซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะต้องบอกกันเลยว่าราคาอยากซื้อสดนะยิ่งคุ้มเลยนะครับนี่ไฟส่องสว่างเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยสภาพตัวเบาะก็ไม่มีฉีกขาดนะครับที่วางพักแขนได้มาเป็นหนังนะครับให้ดูกันนะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวพามาดูโครงสร้างกันนะกระจกนะตัวนี้ได้มาเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้บานคนขับก็มี central lock ให้เหมือนกันล็อกกระจกก็มีนะครับล็อกประตูนะครับแล้วก็ตัวตะเข็บเป็นอาร์คด้านบนนะครับเดี๋ยวผม รีวิวให้พี่ดูแบบละเอียดเลยให้ลูกค้าดูแบบละเอียดนะครับเผื่อใครสนใจคันนี้นะครับคันนี้โอ้โหบอกเลยว่าแน่นมากนะครับรถเข้าใหม่ไม่เคยแกะเลยนะครับใครสนใจเอางี้ดีกว่าใครสนใจทักเข้ามาหาผมเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดตัวตะเข็บเป็นอาร์คด้านตรงนี้นะครับโครงสร้างหัวน็อตเสาบีนะครับเดิมๆอยู่แล้วนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับนะรถเพิ่งอายุแค่ปีกว่าๆก็ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะ สองหมื่น โลนะครับใช้งานปกตินะครับเบาะหนังด้านหลังสามหมอนสวยๆแบบนี้นะครับไฟส่องสว่างครบๆภายในก็มีรูเสียบ ยู เอส บี ด้านหลังอีกสองตำแหน่งนะครับที่วางแก้วน้ำตรงนี้มีสำหรับตัวนี้นะจะได้มาเป็นแบบพลาสติกนะสำหรับตัวที่วางพักแขนตรงนี้นะครับยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับรอยซีลนะแผงประตูก็ยังเป็นซีลกาวเดิมๆนะครับมาดูรถจริงได้มาทดลองขับกันได้ นะครับให้ดูการล้อมงล้อแม็กสี่วงไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะเดี๋ยวเราสปาทำความสะอาดให้รับรองว่าสวยแน่นอนคันนี้นะครับพามาดูด้านท้ายกันสำหรับด้านท้ายตัวนี้นะครับไฟท้ายจะได้มาเป็นแบบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding แล้วนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีสี่ตำแหน่งนะครับเสาอากาศ shark fin ด้านบนก็มาแบบเป็นครีบฉลามเรียบร้อยนะครับกระจกเดิมนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับกระจกไร้ฝ้าครบๆเลยด้านนี้นะเปิดด้านท้ายออกมาดูกันสำหรับด้านท้ายนะสำหรับตัว เอ ที ก็ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็ถือว่ากว้าง นะครับใหญ่แล้วก็จุของได้เยอะนะครับให้ดูกันไฟท้ายยังแท้เดิมจากโรงงานทุกอย่างนะครับแล้วก็ตัวหัวน็อตโครงสร้างด้านท้ายมาดูกันนี่ให้ดูแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตเดิมนะคันนี้รอยซีลด้านข้างก็เป็นซีลกาวเดิมแท้จากโรงงานทุกอย่างนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับตะเข็บเป็นอาร์คเห็นไหมนะเห็นชัดเจนอยู่นะครับนะคันนี้ก็คือเราคัดมาให้พี่ๆแล้วนะครับใครอยากได้รถสวยเกรด A แบบนี้นะครับไม่ต้องกังวลนะซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับรอยซีลเดิมนะครับคันนี้ไฟท้ายแท้เดิมจากโรงงานของไทยโคยโตะนะครับพามาดูด้านท้ายด้านล่างตรงนี้กัน สำหรับด้านล่างนะตรงนี้ก็จะน่าจะเป็นชุดเติมลมฉุกเฉินหรือเปล่านะตัวนี้จะเป็นชุดเติมลมฉุกเฉินแล้วนะครับเดี๋ยวเครื่องมือแม่แรงอะไรอุปกรณ์ทุกอย่างเรามีให้ครบไม่ต้องห่วงนะครับรถไม่มีประวัติจมน้ำน้ำท่วมทุกอย่างนะครับเรากล้ารับประกันให้ซื้อไปหากตรวจสอบพบเจอภายหลังนะครับทางเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับสีนี้ก็เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายแล้วก็สวยด้วยนะสำหรับสีเทาตัวนี้นะครับน่าใช้ฝั่งนี้ก็มีเป็น keyless เหมือนกัน Smart Entry มีมาให้นะครับให้ดูภายในกันฝั่งนี้นะครับซอกด้านในนะครับแก้มนะครับตัวแก้มด้านซ้ายด้านขวายังแท้เดิมจากโรงงานทุกอย่าง นะครับรอยซีลประตูนะครับนี่ซีลเดิมหมดทุกอย่างนะครับคันนี้ตะเข็บเป็นอาร์คยังสวยเดิมชัดเจนทุกอย่างดูคลิปนี้จบบอกเลยว่าตัดสินใจได้แน่นอน นะครับหัวน็อตโครงสร้างเสาบีทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องห่วงเลยผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับครบจบในที่เดียวแน่นอนดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมพารับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กัน พามารับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันคันนี้เครื่องยนต์นะครับได้มาเป็น วี วี ที ไอ อี แล้วนะสำหรับโฉมนี้ วี วี ที ไอ อี ก็เป็นตัวเครื่องยนต์เดียวกับโฉมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมานะครับคันนี้ยาริสนะครับก็ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ เก้าสิบสอง แรงม้าถือว่าประหยัดแน่นอนคันนี้ ยี่สิบสาม โลลิตรนะครับใครที่สนใจอยากได้รถอีโคคาร์ประหยัดประหยัดแถมออปชั่นจัดเต็มโครงสร้างเดิมแล้วก็บอดี้เขาสวยมากนะสำหรับโฉมนี้ เอ ที นะครับก็คันนี้จัดได้เลยนะครับสี่เก้าเก้านะครับก็ผ่อนอยู่ แปดพัน บาทนะครับเครื่องยนต์นะครับก็แห้งๆแบบนี้เลยไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มสภาพสวยๆทุกอย่างนะครับคันนี้เราไม่มีการตัดแต่ง modify ใดๆนะครับแอร์เย็นๆนี่นะครับแอร์เย็นมากนะคันนี้ใช้งานตามปกติทุกอย่างนะครับเราตรวจเช็คมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการแล้วก็ตัวแก้มนะครับด้านซ้ายตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบด้านซ้ายด้านขวา ไฟหน้าเดิมทุกอย่างนะครับคันนี้นะแล้วก็รอยซีลนะครับดูได้นะเป็นซีลทางมะพร้าวสีไข่ไก่แบบนี้เป็นซีลแท้เดิมจากโรงงานทุกอย่างนะครับด้านในให้ดูแบบนี้รีวิวแบบละเอียดนะครับให้ดูเลยพลาสติกด้านหน้าเดิมหม้อน้ำเดิมทุกอย่างนะครับให้ดูแบบทั้งซอกด้านในได้ทุกอย่างเลยนะครับดูคลิปนี้จบนะพี่ๆท่านใดตัดสินใจได้แน่นอนนะครับตาปั๊มโตโยต้านะครับไฟหน้าเดิมแท้ไม่มีถอดแก้มซ้ายขวาเดิมนะครับแล้วก็ตัวแผ่นสครับเพจนะครับน้ำเดิมไม่มีแกะไม่มีตัดแปะใหม่นะครับหัวน็อตนะครับนี่ให้ดูทั้งซอกด้านในแล้วก็ฝากระโปรงด้านบนนะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับรอเป็นเจ้าของอยู่นะครับรอมีคนเป็นเจ้าของอยากจับอยากจองรีบทักเข้ามาได้เลยนะครับให้ดูนะครับรีวิวแบบละเอียดแบบนี้นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับหายากมากๆนะครับคันนี้นะเป็นรถบ้านมือเดียวกุญแจสำรองสองดอกนะครับรอยซีลนะครับนี่ด้านบนก็ซีลกาวเดิมจากโรงงานทุกอย่างแผ่นกันความร้อนนะครับไม่มีตกของช้างไม่กรอบไม่ร่อนตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ครบฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานถ้าใครสนใจนะครับอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของคันนี้เจ้า Toyota YarisAtive นะ หนึ่งจุดสอง ตัว Smart ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ใช้งานเพียง สองหมื่น โลเท่านั้นกับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทนะครับนะป้ายแดงราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็ถือว่าประหยัดไปแล้ว หนึ่งแสน บาทแถมฟรีดาวน์ได้นะครับเครดิตดีประวัติดีนะครับอนุมัติภายในวันได้นะครับแล้วก็ใครไม่มีเครดิตไม่มีประวัติการผ่อนมาก็สามารถออกได้ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการหรือว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจหรือว่าจะเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวคันนี้ขอรายได้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปสามารถจัดฟรีดาวน์ได้รีบติดต่อทักผมเข้ามาได้ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยด้านล่างทักเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์เอกสารอะไรบ้างไม่ยุ่งยากแน่นอนกล้ารับประกันให้มี warranty หลังการขายคันนี้นะครับ warranty ศูนย์ยังมีอยู่ครบนะคันนี้สภาพสวยแน่นอนฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน บาทเท่านั้นมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีสนใจรีบทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้รับรองว่าสวยกว่าเดิมแน่นอนคันนี้นะครับใครสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อเข้ามาสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ